สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ดวงผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ ลักษณะอุปนิสัย คนเกิดวันจันทร์มักเป็นคนมีอารมณ์ เปลี่ยนแปลงง่าย เจ้าอารมณ์และโกรธง่ายหายเร็ว เวลามีพลังอารมณ์โกรธก็จะเอาจริงเอาจังที่สำคัญ ตอนช่วงนั้นใครใกล้ชิดก็ควรจะรู้จักเงียบเสีย เรื่องที่จะสงบก็จะจบเร็วขึ้น อารมณ์ดูเหมือนเรียบสงบนิ่ง แต่จะเป็นคนที่คิดมาก กังวลสงสัย บ่อยจนทำให้รู้สึกรำคาญตัวเอง ผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์เป็นคนที่ช่างเจรจา และมักจะเป็นคนชอบอ้างเหตุผลร้อยแปด หากต้องการให้คนเคียงข้างสงบและเข้าใจ วาจาอ่อนหวานจะมีการแสดงอารมณ์ความรู้สึกทางใบหน้าได้อย่างชัดเจน เป็นคนสนใจในเรื่องงานศิลปะ แต่หนักไปทางการวิจารณ์มากกว่าการปฏิบัติ เด็ดเดี่ยวและเชื่อมั่น จึงเป็นคนที่ต้องระวังการตัดสินใจอะไรก็ตามด้วยอารมณ์โกรธและหูเบา จะนำความหายนะมาให้ตนเองเสมอ มีเสน่ห์คนรักและเมตตามาก วัยเด็กจึงเป็นคนที่ได้รับการเลี้ยงดูเอาอกเอาใจ ระวังหากไม่ได้ดั่งใจก็จะทำให้ตนเองหมดเสน่ห์ด้วยอารมณ์ได้ ชอบการเดินทางและชอบการท่องเที่ยวเป็นพิเศษ ช่างพูดและออดอ้อนเก่ง จึงเป็นที่รักของผู้ใหญ่มาก อย่าปล่อยให้อารมณ์เอาแต่ใจตนเอง สิ่งในจิตใจมากนัก โตแล้วจะแก้ไขลำบาก แม้ว่าภายนอกจะดูอ่อนโยน แต่ในจิตใจเป็นคนที่มีทิฐิมาก หากมากจนเกินพอดีก็ย่อมจะเกิดผลเสียกับตนเอง อุปนิสัยที่น่าสังเกตเป็นพิเศษของผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ก็คือ เป็นคนลักษณะเจ้าชู้เงียบ ชอบแอบมองคนที่ตรงสเปคมากหน้าหลายคนเมื่อมีโอกาส แต่มีพฤติกรรมเป็นคนอนุรักษ์นิยม โบราณมากกว่าที่คนอื่นๆจะคิด การงานจากพื้นฐานของดวงชะตาของคุณและด้วยนิสัยที่ชอบความมั่นคง โดยส่วนมากผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์จะเป็นคนชอบทำงานที่มีความมั่นคง งานที่ต้องมีเป้าหมายแห่งอนาคตที่ชัดเจน เพราะคุณเป็นคนหวาดกลัวไม่กล้าเสี่ยง และที่สำคัญเป็นคนมีความละเอียดอ่อนในตัวเอง มีจินตนาการทางด้านศิลปะและศาสตร์แห่งการเจรจามากพอสมควร งานที่จะทำต้องมีโอกาสพบปะผู้คน หรือว่าได้มีความอดทนกับการตอบโต้ได้ดีกว่าคนอื่น คนเกิดวันอื่นๆ จึงทำให้โดยส่วนมากงานของคุณจะมีการใช้สติปัญญาและการวางแผนในการทำงานอย่างเป็นแบบแผนชัดเจน เมื่อพื้นฐานของดวงชะตาคุณเป็นคนที่มีลักษณะชัดเจน ดังนี้คือชอบงานที่ต้องมีโอกาสพบปะผู้คน งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการของตนเอง งานที่ต้องเดินทางหรือว่าเปลี่ยนแปลงสังคมที่แวดล้อมอยู่เสมอๆ งานแห่งความเนียบและระเมียบเรียบร้อยจึงเห็นได้ชัดว่าโอกาสทำงานของผู้หญิงวันจันทร์ใช่สิ่งที่เป็นลักษณะความพึงพอใจของตนเองเป็นการตัดสินใจมากกว่า การที่จะนิยมฮิตไปตามค่านิยมของสังคมยุคนั้น โอกาสจะผิดพลาดท้อแท้จึงมีน้อยกว่าคนเกิดในวันอื่นๆ ความรัก ดวงดาวชี้ชัดว่า สาวที่เกิดวันจันทร์ชอบผู้ชายที่อารมณ์ดี มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน และแข็งแรงพอที่จะปกป้องดูแลคุณได้ สนใจคนที่จะกระตือรือร้นอยู่เสมอ ไม่แปลกที่คุณจะเริ่มสนใจผู้ชายตั้งแต่วัยการทำงาน ช่างสังเกตและติชมพอสมควร คุณชอบคนกล้า เพราะคุณเป็นคนไม่กล้านัก คุณชอบคนชัดเจน เพราะคุณเป็นคนช่างระแวง ช่างสงสัย บางครั้งก็น่ารำคาญ ทั่วไปแล้วคุณจะพบเนื้อคู่แท้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการดูใจกัน ศึกษาความเป็นไปได้ของกันและกัน พื้นฐานอารมณ์ของคุณเป็นคนเอาแต่ใจ ขี้งอน หึงหวงมาก ต้องแก้ไข มิฉะนั้นการสูญเสียความรักก็จะเกิดขึ้นบ่อย และคุณตัดสินใจเลิกกับคู่รักโดยไร้เหตุผลง่ายเกินไป ฝึกให้เป็นคนมีเมตตาให้อภัยศรัทธาของเขา ให้อภัยศรัทธาของเขาได้ โดยส่วนมากคู่ชีวิตของคุณมักจะเป็นคนในเครื่องแบบ ตำรวจ ทหารแพทย์ นักการเมือง นักวิจารณ์ นักปราชญ์ นักวิชาการ ผู้มีอำนาจในตำแหน่งปกครอง เพราะคุณชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่ จริงจัง และดูอบอุ่น เมื่อคุณสัมผัสใกล้ชิด ระวังสิ่งที่เสียอย่างเดียวที่ผมอยากให้คุณเฝ้าระวังแก้ไขก็คืออารมณ์รุนแรง และเป็นคนโกรธโดยไร้เหตุผล ทำให้ความรักมีปัญหา อักเสบหัวใจอยู่เรื่อยๆ แก้ไข อารมณ์รักของคนที่เกิดวันจันทร์หรือผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์นั้น เป็นคนที่ชอบการดูแล อบอุ่นใกล้ชิดอยู่เสมอ และบางทีก็ใจน้อย เสียใจ แต่ก็เก็บเงียบๆ ยามเมื่อคู่ชีวิตจดจำวันสำคัญสำคัญในชีวิตคู่ไม่ได้ ก็ต้องวางใจว่าผู้ชายที่คุณเลือกส่วนมากจะเป็นคนทำงาน ท้าทายและรับผิดชอบมาก ย่อมไม่โรแมนติกเหมือนกับผู้ชายอาชีพอื่น จึงต้องให้อภัย อย่าใช้สงครามเงียบภายในบ้านมากจนเกินความจำเป็น เพราะมันจะหมักหมมพอกพูนให้เป็นเหตุของการหย่าร้างได้ ผู้หญิงวันจันทร์เป็นคนชอบพูดจาด้วยเหตุผลและอ่อนโยน เธอจะทำทุกอย่างแบบถวายชีวิต แต่หากใช้คำผวน เธอก็จะดื้อรั้นเงียบอย่างเขาเรียกว่าปฏิวัติทางอารมณ์นั่นเอง ลักษณะเนื้อคู่ รูปร่างสันทัด แต่หากเตี้ยกว่าคุณจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ ผิวสองสีออกเข้ม ชอบผู้ชายที่เป็นแมน 100% ดวงตาคมชัด คิ้วดกเข้ม และหากสูงใหญ่ก็จะพิจารณาเป็นพิเศษ คุณจะชอบผู้ชายที่มีอายุมากกว่าคุณหรืออายุน้อยกว่าเล็กน้อย แต่ความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่มาก จะเป็นคนที่ตรงสเปคของคุณมาก ไม่ชอบคนพูดมากพร่ำไร้สาระ หรือว่ากระร่อนจนเกินพอดี ดวงของคุณจะพบคู่ครองโดยมีทางเลือก หมายถึง คุณอาจจะต้องหนักใจในการตัดสินใจเลือกคนแต่งงานในชีวิตคู่มากกว่าคนอื่นๆ เพราะว่าจะมีการให้เลือกและต่างก็ดีบ้างในบางส่วน และไม่ตรงใจบ้างในบางส่วน ทำให้คุณลังเลใจ อย่าใช้เวลาลังเลใจมากนัก เพราะเดี๋ยวจะแห้ว โดยว่าผู้ชายยุคปัจจุบันคงจะไม่ยอมให้ตัวเองเป็นตัวเลือกนานมากนักอย่างแน่นอน พบรักแท้ก็มักจะมาจากเพื่อนสนิท หรือว่าญาติผู้ใหญ่เป็นกามเทพแนะนำให้แทบทุกคน อายุที่เหมาะสมในการแต่งงานของผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ ดวงชีวิตคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ ความลงตัวและโอกาสพบเนื้อคู่และความเหมาะสมในการตัดสินใจแต่งงาน มีครอบครัวของคุณนั้นอยู่ในช่วงดังต่อไปนี้ จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณมีความสุขและช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ตลอดไป แม้ว่าจะพบอุปสรรคขวากหนามบ้างก็สามารถอดทนผ่านพ้นไปได้ นั่นก็คือในช่วงอายุ 23-27 ปี แต่งงานช่วงนี้อำนาจแห่งดาวแห่งราศีเป็นราศีแห่งการเริ่มต้นเพื่อความมั่นคง ช่วงอายุ 30-35 ปี แต่งงานช่วงนี้จะเป็นช่วงสุขุมมีชีวิตคู่ที่สงบเรียบง่าย มีความสุขตามอัตภาพฐานะและได้คนที่ขยันเป็นคู่ชีวิต กรณีที่ผู้หญิงเกิดวันจันทร์แต่งงานก่อนอายุ 23 ปี ดวงชะตาชี้ชัดว่าจะต้องหย่าร้างหรือว่าเหน็ดเหนื่อยกับการครองเรือน จนช่วงหนึ่งของชีวิตก็จะพบอุปสรรคที่ยากต่อการฝ่าฟันไปได้ และผู้หญิงที่อายุเกิน 35 ปีไปแล้ว หากไม่ได้แต่งงานชีวิตจะเป็นสุขกว่า หรือว่าแก้เคล็ดด้วยการไม่จัดพิธีใหญ่โตในการแต่งงาน ก็จะพบกับเพื่อนแท้ หรือว่าอยู่ได้อย่างมีความสุข แล้วจะไปแคร์อะไรล่ะ ช่วงชีวิตที่ดวงมีโชคลาภของผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ ดาวศุกร์จะเข้ามาเล็งดวงชะตาของผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ทำให้เกิดอิทธิพลกับชีวิตของคุณ ให้โชคดีสมหวังหรือพบกับความสำเร็จในเรื่องของการเรียน ความรักหรือความงาน การงาน การลงทุน หรือคุณจะเอาเป็นช่วงอายุในการขยับขยายค้าขาย หรือว่าจะรอลุ้นโยกย้ายการงานก็ได้ เพราะช่วงอายุที่กล่าวถึงดังต่อไปนี้ เป็นช่วงดวงเฮงประสบความสำเร็จก็คืออายุ 15-18 ปี ช่วงนี้ดวงภาพรวมจะเห็นว่าสมหวังมากกว่าผิดหวัง อายุ 25-28 ปี เป็นช่วงของการเริ่มต้นที่จะลงตัว อายุ 43-48 ปี เป็นช่วงลงทุนหรือว่างานก้าวหน้ามาก ให้ลุ้นได้ อายุ 54-58 ปี เป็นช่วงชีวิตที่มีโอกาสทองที่สำคัญ หรือว่าเป็นช่วงปลดหนี้โล่งจากคดีความและเด่นอีกครั้ง ตอนคุณอายุ 63-65 ปี เป็นช่วงที่เกิดความมหัศจรรย์ในชีวิตครอบครัวของคุณ และมีโชคใหญ่ ช่วงอายุที่มีเคราะห์ดวงตกก็ต้องระวังสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ ดวงอาทิตย์หรือดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งการสูญเสียของดวงชะตาคุณ เมื่อดาวอาทิตย์มะเร็งจะเกิดเรื่องร้อนรุ่ม หรือว่าไม่สบายใจ หลายต่อหลายเรื่องพร้อมกัน ให้ตั้งสติ อย่าท้อแท้ ทำบุญสร้างกุศล และใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาโดยมีกำลังใจ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไป แต่คุณก็ไม่ควรจะประมาท ในช่วงอายุที่ดวงตกหรือมีเคราะห์ หรือช่วงดวงจันทร์นั้น หรือดาวจันทร์ของคุณถูกเล็งจากดาวอาทิตย์ ซึ่งมีช่วงอายุที่ต้องระมัดระวังดังต่อไปนี้ ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพ อายุ 12 ปี อายุ 23-25 ปี อายุ 33 ปี อายุ 42-47 ปี ระวัง และอายุ 55 ปีก็ให้ระวังมาก ตรวจสุขภาพบ่อยๆ หรือว่าไม่สบายป่วยเจ็บก็ต้องรีบรักษาในทันที ดวงตกก็ต้องระวังอุบัติเหตุหรือว่าการสูญเสียคนที่รัก ช่วงอายุที่ดาวอาทิตย์กับราหูเล็งพร้อมกัน เป็นช่วงที่คุณทุกข์หนัก หรือมีคนที่รักเกิดเรื่อง ให้คุณทำให้คุณเนี่ยสูญเสียครั้งใหญ่ในช่วงอายุ 15 ปี 28-34 ปี 40-42 ปี อายุ 53 ปี ช่วงนี้ก็ต้องระวัง และฝึกสมาธิให้เข้าใจถึงสัจธรรมธรรมะและคำสอนของศาสนา ก็จะทำให้ไม่ทุรนทุรายมากจนเกินไปนัก ประสบปัญหาหนี้สินคดีความหรือมีศัตรูสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ก็ระวังช่วงเดียวกับช่วงที่มีปัญหาในสุขภาพของตนเองคือ 23-25 ปี 33 ปี 42-47 ปี อายุ 55 ปี เมื่อเกิดปัญหาก็ต้องค่อยๆคิดและแก้ไขให้ชีวิตมีพลังใจขึ้น การทำบุญหรือว่าการทำทานบ้าง มันอาจจะทำให้ใจของคุณโล่งขึ้น เพื่อมีแสงสว่างเห็นทางแก้ปัญหา ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ